จงพยายามเสกด้วยสียพวหพาาะเครื่องซักผ้าสูนันมาคาริปากด้วยจังไรเนะี่ยจงพยายามเสกเสีพวกไหนมาคาริป้าด้วยวัดภายในมัหนหมือย,อยู่ไหนะี่ยคาริป้าดัดดางเนมันไหนมันดิมมันไหนนี่สกุกัปกตันติซื้อผ้าสักกรมัมนดิม,มพวกเ,เห็นมือนะพวกมันไหนนะ ซูปลาสากโกมันบอกให้มากับพื่อวาดูกลคองมันตัน,นนี่มันได้ก็ตันติดนี่หนึ่งเดือนหนึ่งปอกดองออกล่างแต่สียนะ,น,ะน,นี่เห็นอะู่น,น,นี่มึงถึงมัอยู่ในนี่สามาพร้อมี่นี่ก็เอาออกมาเสียด้วยละเอาออกมาคุยด้วยละนึง ใบสีหลังยาวก็ขึ้นสวยขึ้น blood